สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับวันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการปกครองนะครับ ส่วนท้องถิ่นนะครับจะอยู่ในหนังสือหน้าที่75นะครับนักเรียนสามารถ เปิดหนังสือเรียนนะครับหน้าที่75ได้นะครับการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขาบอกว่า นะครับ มีแนวคิดนะครับมาจากนะครับการกระจายอำนาจนะครับ ก็คือนะครับกระจายอำนาจออกมาจากส่วนกลางนะครับไปสู่ท้องถิ่นนะครับ เพื่อให้นะครับท้องถิ่นเนี่ยสามารถดำเนินนะครับ การบริหารตามความต้องการของท้องถิ่นตนเองนั้นได้ นะครับก็เพื่อให้มันเกิดความ สะดวกนะครับรวดเร็วนะครับในการบริหารนะครับเขาก็เลย มีการกระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่นนะครับ แล้วถามว่าทำไมเราอยู่ป.5 แล้วต้องเรียนเรื่องนี้นะครับ เราก็เรียนรู้เอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนะครับได้อย่าง ถูกต้องนะครับรู้ว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นอย่างไรนะครับเราก็ได้เข้าใจนะครับ อยู่ในสังคมได้อย่างถูกต้องแล้วก็มี ความสุขนะครับ ครูขอถามความรู้รอบตัวหน่อยนะครับในฐานะที่เราอยู่ป.5 แล้วนะครับ โรงเรียนกิตวิทย์บ้านพลุของเรานะครับตั้งอยู่ใน เทศบาลอะไรนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากนะครับ โรงเรียนกิตวิทย์บ้านพลุของเรานะครับตั้งอยู่ในเทศบาลเมืองบ้านพลุนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาดูความหมายก่อนนะครับว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก ใครหาเจอแล้วบ้างนะครับเก่งมากเก่งมากนะครับหน้าที่76ใช่ไหมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้มันก็จะเป็นการกระจายอำนาจนะครับไปสู่ท้องถิ่น ให้นะครับประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยสามารถ มีส่วนร่วมในการบริหารท้องถิ่นตนเองเพื่อให้มันตอบสนอง กับความต้องการของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ไอ้คำว่ามัน มีส่วนร่วมก็คือว่าให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะลงเลือกตั้งนะครับลงสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับเข้าไปเป็น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการปกครองส่วนท้องถิ่น มี อะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เกริ่นมาแล้วมีเทศบาลถูกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอีกแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสำคัญก่อนเขาบอกว่านะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีความสำคัญก็คือ เป็นฐานรากของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็คือนะครับจะ ให้ประชาชนเนี่ยได้รู้จักการปกครองตนเองตามหลักประชาธิปไตยนะครับก็คือยึดเสียงส่วนใหญ่นะครับว่าเขาเห็นชอบไปอย่างไรแต่ก็ต้องรับฟังเหตุผลนะครับของเสียงส่วนน้อยด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นนะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับของชาตินะครับ ก็คือช่วยส่งเสริมพัฒนานะครับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในท้องถิ่นของตนเองในด้านต่างๆนะครับก็แล้วแต่ว่าท้องถิ่นนั้นนะครับเขาเนี่ยต้องการที่จะ ส่งเสริมในด้านไหนนะครับ แล้วก็นะครับเพื่อให้ ท้องถิ่นเนี่ยนะครับบริหารงานและตอบสนอง ความต้องการของประชาชนนะครับเป็นไปอย่าง รวดเร็วนะครับมีประสิทธิภาพ ตามความต้องการของประชาชนนะครับ บนพื้นฐานของความถูกต้องนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ถัดมานะครับการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภารกิจนะครับของรัฐบาล ในส่วนกลางให้ลดน้อยลงนะครับ ทำให้รัฐบาลเนี่ยนะครับมีเวลาในการปกครองนะครับ บริหารงานในระดับชาติมากขึ้น เดี๋ยว ความรู้รอบตัวนิดนึงนะครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ วงกลมสีเขียวนะครับ อันนี้คือท้องถิ่นนะครับ ถัดมานะครับ สีเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นในระดับภูมิภาค ในระดับภูมิภาคนี้นะครับก็จะเป็นระดับจังหวัดกับอำเภอนะครับ แล้วก็ในสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นในระดับชาตินะครับอันนี้ ในระดับชาติเนี่ยนะครับมันจะมีการรวมอำนาจอยู่นะครับ พอมาในระดับสีเหลืองนะครับมันจะเป็นแบ่งอำนาจมาให้จังหวัดและอำเภอนะครับซึ่งมันก็ยังไม่ ตรงจุดยังไม่รวดเร็วทันใจถึงประชาชนเขาก็เลยนะครับให้มีการ กระจายอำนาจสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับมันจะค่อยๆเล็กๆเล็กลงมานะครับ เพื่อมันได้สะดวกรวดเร็วใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดนะครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่าโครงสร้างนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นและอำนาจหน้าที่นะครับ มี อย่างไรบ้าง นะครับผมโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับ สามารถแบ่งได้นะครับ ออกเป็น4รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับ ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับตัวย่อก็คืออบจ.
นักเรียนน่าจะ คุ้นหูนะครับเพราะว่า เขาเพิ่งเลือกตั้งกันไปไม่นานนี้อาจจะได้ยินพ่อแม่หรือคนในบ้านคุยกันนะครับถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของเทศบาล นะครับในส่วนของเทศบาลเราได้2อย่างแล้วนะครับ อย่างที่3นะครับ องค์การบริหารส่วน ตำบลนะครับหรืออบต.นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับลำดับที่4ก็จะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบ พิเศษนะครับซึ่งในหัวข้อที่4เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2ที่นะครับที่เป็นการปกครองนะครับในรูปแบบพิเศษก็คือในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ใน พัทยานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าอบจ.นะครับหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับเขาบอกว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นนะครับ มีฐานะนะครับเป็นนิติบุคคลนะครับ แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อนะครับบริหารนะครับบริการนะครับแก่ประชาชนที่อยู่อาศัยภายใน เขตจังหวัดนั้นๆนะครับ ก็ในจังหวัดของเรานะครับจังหวัดสงขลาก็จะชื่อว่า องค์การบริหารนะครับส่วนจังหวัด สงขลานะครับนะก็คืออบจ.ของจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับ มีหน้าที่ที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ จัดการศึกษา จัดสวัสดิการต่างๆให้กับ ประชาชนภายในจังหวัดนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเทศบาลนะครับ เทศบาลเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งออกได้เป็น3ระดับนักเรียนมันจะมีเทศบาลตำบลนะครับเทศบาลเมืองนะครับแล้วก็เทศบาล นคร นะครับ ใน3ระดับนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับว่ารายได้ของ ประชาชนในพื้นที่นั้นๆว่าถึงเกณฑ์หรือเปล่านะครับที่จะสามารถ จัดตั้งได้ไหมนะครับเกณฑ์รายได้ของประชาชนมีประชาชนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ถึงเกณฑ์หรือเปล่านะครับ ซึ่งหน้าที่ของเทศบาลนะครับก็จะให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆนะครับ ตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ถัดมาจะเป็นอบต.นะครับหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อบต.เนี่ยนะครับก็มีฐานะนะครับเป็นนิติบุคคลนะครับแล้วก็เป็นราชการส่วนท้องถิ่น นะครับมีหน้าที่ในการพัฒนานะครับตำบล ใน ด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมนะครับทีนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรูปแบบการปกครองพิเศษนะครับก็จะ มีลักษณะเฉพาะนะครับซึ่งในของไทยเนี่ยมันมีอยู่แค่2ที่ก็คือในกรุงเทพมหานครที่เป็นเมืองหลวงแล้วก็เมืองพัทยานะครับที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับทีนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อบจ.เทศบาลอบต.กรุงเทพมหานครพัทยาเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยนะครับ มีโครงสร้างการปกครองนะครับอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูในอันแรกนะครับอันนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรืออบจ.นะครับ ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็เขาก็จะมีสภานะครับสภานี้ชื่อว่า สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ตามด้วย ชื่อของจังหวัดนั้นๆนะครับ สภาเนี่ยนะครับจะเป็นองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติมีอำนาจในการตรา ข้อบัญญัตินะครับของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับประกอบด้วยนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับโดยมีผู้ว่า ราชการจังหวัดเนี่ยเป็นคนที่กำกับดูแลนะครับการปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้เป็นไปตามกฎหมายและก็ระเบียบของทางราชการนะครับ กฎหมายนะครับที่เขา สามารถออกได้นะครับก็จะคือ ชื่อว่าข้อบัญญัตินะครับ ทีนี้นะครับ จะมีคนที่บริหารนะครับก็คือนายกนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ อันนี้จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับโดยตรง นะครับ ซึ่งนะครับ นายกนั้นนะครับจะมีวาระนะครับได้4 ปีนะครับ มีหน้าที่นะครับในการควบคุมแล้วก็รับผิดชอบการบริหาร งานนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ถัดมานะครับเล็กลงมาจากจังหวัดหน่อยนะครับจะเป็นของเทศบาลเทศบาลนั้นนะครับก็จะมีสภาเทศบาลนะครับ ทำหน้าที่นะครับเหมือนกับสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับ ก็จะสภาเทศบาลนั้นจะประกอบไปด้วยนะครับสมาชิกที่มาจาก การเลือกตั้งนะครับที่มาจาก ประชาชนเลือกเข้ามานะครับอยู่ในตำแหน่งวาระละ4 ปีนะครับ ซึ่งนะครับ มีหน้าที่ในการตรากฎหมายที่เรียกว่าเทศบัญญัติ จำมาดีนะครับ จังหวัดเนี่ยเราเรียกว่าข้อบัญญัตินะครับแต่พอมาเทศบาลนะครับ เราเรียกว่าเทศบัญญัติ นะครับจำให้ดีนะครับนักเรียน อาจจะนำไปออกข้อสอบได้นะครับถัดมานะครับอาจจะเป็นการควบคุมนะครับการบริหารงานของเทศบาลนะครับ แล้วก็จะมีนะครับคนที่ คอย ทำหน้าที่นะครับ บริหารเราเรียกว่านายกเทศมนตรี นะครับอันนี้ก็มาจากการเลือกตั้งนะครับจากประชาชนนะครับโดยตรงนะครับ สามารถที่จะดำรงตำแหน่งนะครับครูรีบไปหน่อยนะ ดำรงตำแหน่งอยู่ในวาระได้เนี่ย4 ปี แต่นะครับไม่เกิน2วาระติดต่อกันนะครับแต่ไม่เกิน2วาระ ติดต่อกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าจะดำรงตำแหน่งเนี่ยก็คือ8 ปี เต็มที่ติดต่อกันนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีอำนาจในการบริหารราชการของเทศบาลให้เป็นไปตาม กฎหมายเป็นไปตามเทศบัญญัติ และก็ตามนโยบายที่ได้แถลงไว้กับประชาชนนะครับ อันนี้เน้นนิดนึงนะครับ กฎหมายนี้ที่ตราออกมาจะชื่อว่าเทศบัญญัตินะครับ ถัดมานะครับจะเป็นองค์การบริหารนะครับ ส่วนตำบลนะครับหรือที่ชื่อว่าอบต.นะครับ จะมีสภานะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับประกอบด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหมู่บ้านละ2คนนะครับมาจากการเลือกตั้งนะครับถ้าตำบลใดนะครับ มีเพียง1หมู่บ้านนะครับก็ให้มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล จำนวน6คนนะครับแต่ถ้าตำบลใดนะครับมี2หมู่บ้านนะครับก็ให้มีสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับได้หมู่บ้านละ3คน ก็คือนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นก็คือมีได้6คนนะครับ ทีนี้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีได้กี่คนก็ขึ้นอยู่ว่าในตำบลนั้นมีกี่หมู่บ้านนะครับ แต่มีได้ทั้งหมดก็คือ6คนนะครับ ถัดมานะครับ คนที่คอยบริหารนะครับ อันนี้จะชื่อว่านายกองค์การบริหารส่วน ตำบลนะครับมาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนักเรียนนะครับมาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่อยู่ภายในตำบลนะครับ อยู่ในตำแหน่งวาระละ4ปีแต่ไม่เกิน2วาระติดต่อกัน นะครับมีหน้าที่นะครับกำหนดนโยบายแถลงนโยบายรับผิดชอบนะครับ ในการบริหารนะครับราชการขององค์การบริหารส่วน ตำบลนะครับแล้วก็รายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่แถลงไว้กับ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ สามารถที่จะตั้งรองนายกนะครับหรือ ตั้งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้ไม่เกิน2คนนะครับแล้วก็ มีเลขานุการนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้1คนนะครับ ทีนี้ สุดท้ายนะครับก็คือในการปกครอง ส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษมันก็จะมีกรุงเทพมหานครแล้วก็มีพัทยานะครับในประเทศไทยเนี่ยจะมีได้แค่ สองที่นี้เท่านั้นนะครับในรูปแบบพิเศษนะครับ ทีนี้ในกรุงเทพมหานครนั้นนะครับเขาบอกว่า เป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษนะครับมีลักษณะ การบริหารที่แตกต่างจาก ท้องถิ่นรูปแบบอื่นๆเพื่อให้ชาวกรุงเทพเนี่ยได้มีส่วนร่วมเข้ามารับผิดชอบในการ บริหารกรุงเทพมหานครโดยตรงนะครับ มี โครงสร้างการบริหารงานของกรุงเทพเนี่ยนะครับสามารถแบ่งได้ดังนี้นะครับก็คือจะมี สภากรุงเทพแล้วก็จะมีผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งสภากรุงเทพมหานครนั้นประกอบด้วยนะครับสมาชิก กรุงเทพมหานครนะครับหรือตัวย่อคือสก.มาจากการเลือกตั้งนะครับ มีกำหนดวาระนะครับ อยู่ได้4ปีนะครับมีอำนาจที่จะเสนอและพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครได้ ทีนี้เรามาดูผู้ว่าครับผู้ว่าเนี่ยมาจากประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ใน เขตกรุงเทพมหานครนะครับ ดำรงตำแหน่งได้นะครับวาระ4ปี ทำหน้าที่บังคับบัญชานะครับรับผิดชอบ การบริหารงานนะครับของกรุงเทพมหานคร โดยมีรองผู้ว่านะครับราชการกรุงเทพมหานครได้4คนนะครับ แล้วก็เป็นผู้ช่วยนะครับในการบริหารราชการของกรุงเทพ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเมืองพัทยานะครับ เมืองพัทยานี้นะครับเป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษที่มีการกระจายอำนาจบางส่วนให้กับท้องถิ่นดำเนินการเองนะครับโดยมุ่งที่จะแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของเมืองพัทยาแล้วก็ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆสำหรับนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของบุคคลทั่วไป เพื่อที่จะส่งเสริมนะครับนักเรียนพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นแล้วก็ของชาติ อย่างเช่นการจัดสรรการจราจรการจัดสรรเกี่ยวกับการที่อยู่อาศัยปรับปรุงแหล่งเสื่อมโทรมต่างๆนะครับ การกำจัดขยะมูลฝอยการควบคุมนะครับการส่งเสริมกิจการท่องเที่ยว การบำรุง รักษาศิลปะจารีตประเพณีนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งนะครับโครงสร้างการบริหารงานนะครับของพัทยาเนี่ยนะครับ แบ่งได้นะครับ ออกเป็น2อย่างก็คือสภา เมืองพัทยานะครับกับนายกเมืองพัทยา ในสภาเมืองพัทยานั้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยสมาชิก นะครับของเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ24 คนนะครับ มาจากการเลือกตั้งนะครับของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับของพัทยา มีกำหนดวาระ 4 ปีนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการตราข้อบัญญัติเมืองพัทยานะครับ ทีนี้นายกเมืองพัทยานั้นนะครับก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ ที่อยู่ในเขตนะครับเมืองพัทยา มีวาระการดำรงตำแหน่งกี่ปีนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมาก4 ปีนะครับแล้วก็มีหน้าที่ในการควบคุมแล้วก็รับผิดชอบนะครับการบริหารกิจการของเมืองพัทยา เป็นผู้บังคับบัญชานะครับพนักงานและก็ลูกจ้างของเมืองพัทยานะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวก่อนจะจบเนี่ยเรามาทบทวนอีกนิดนะครับ ว่านะครับ องค์การ ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับมีกี่รูปแบบนักเรียน มีทั้งหมด4รูปแบบใช่ไหมครับรูปแบบแรกก็คือองค์การบริหารส่วน จังหวัดนะครับหรืออบจ.นะครับ ทีนี้อบจ.เนี่ยนะครับในสภาอบจ.หรือสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นนะครับจะมีสมาชิกกี่คนนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับ เขาเนี่ยนะครับมีจำนวนประชาชนใน จังหวัดนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับก็จะเริ่มต้นที่24 คนนะครับแต่ถ้ามีประชาชนที่ เริ่มต้นก็คือประมาณต่ำกว่า 500,000 นะครับก็จะอยู่ที่24 คนแต่ถ้าสมมุติว่าเกิน2ล้านคนนั้นนะครับก็จะกลายเป็น48 คนนะครับในอันนี้ก็คือตัวอย่างของสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเทศบาลนะครับในส่วนของเทศบาลนั้นก็จะมี สภาเทศบาลนะครับแล้วก็นายกเทศมนตรีใช่ไหมครับ แล้วก็ถัดมาในส่วนของ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหรืออบต.ก็จะมีสภาองค์การบริหารส่วน ตำบลแล้วก็จะมีนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แล้วก็ในรูปแบบการปกครองพิเศษนั้นจะมีกรุงเทพนะครับมหานคร กับพัทยานะครับ เดี๋ยวนะครับครูจะฝากการบ้านเอาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ครูขอให้นักเรียนนะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับเพราะว่าช่วงนี้ โควิด -19 นะครับก็ยังระบาดอยู่ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับก็ยังเพิ่ม สูงขึ้นอยู่นะครับ ก็ให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับขอให้นักเรียนปลอดภัยนะครับห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ